สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผม พ้อกันนี่แหละครับ มื้อนี้กับบ่าวหมีพาเลาะพาแซ่บ มันหลายนะ มันหลาย มื้อนี้มาอยู่กับบ่าวหมีครับ เชฟยินครับผม เชฟหน่อยครับผม กำลังเปิดช่องใหม่นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เชฟหน่อยนะครับพี่น้อง สิมาคั่วหนูครับพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้เราคั่วเครื่องกันครับ เครื่องก็เขาตำมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดเขาตำร่วมกันนะครับ มีหัวหอมนำ กระเทียมนำ รากผักชีนำครับผม หนูหลายครับมื้อนี้ หนูหลาย ได้มัดละบ้านพุ้นละ แล้วก็เชฟเย็นเอามาสมทบอีกครับผม ถาดใหญ่ๆเลยครับ หม้อใหญ่เลย มื้อกระทะดำเชฟหมีใส่บ่ได้เลยครับ มื้อนี้ต้องใส่หม้อตัวนี้คั่วเอาครับผม
ไปตัดเล่นเล่นหลายวิดีโอตัดต่อก็ได้
ได้ ได้ ได้
ได้
คั่วหนูครับ มื้อนี้คั่วหนูครับ คั่วแซ่บๆเลย น้ำในการฮ้อนต้มแล้วๆนะ กันใส่
ได้แล้วครับ ใส่นี่ซะก่อน
เอาแบบไฟลุกบ่มื้อนี้
บ่
บ่
ไฟลุกบ่ได้เด้
บ่
ในเฮียนได้นี่
เฮ้ย ได้ เฮาก็เฮ็ดประจำเด้ เออ คั่วเครื่องก่อนพี่น้อง คั่วเครื่องให้มันหอมๆครับ เชฟยินมาเฮ็ดให้กินครับมื้อนี้
เอาหนูลงเลยบ่
หนูมาใส่ก่อน จังหวัดตากเนาะ
ครับ
หนูจังหวัดตากกับหนูศรีสะเกษผสมกันครับพี่น้องมื้อนี้
มันคือหน่อย หมอคือหน่อยอะ
ฮะ
ที่เบิดอยู่
เบิด เบิดบ่น่ะ
หมอแล้ว
เบิดอยู่ คั่วเนาะ เฮาคั่วเนาะ
บ่ได้บ่
เอาเลยบ่
จามเลย
จามมาได้บ่หั่น
บ่พริกบ่ทันได้หอมปานใดเด้ ข่อยจักหน่อยก่อน ข่อยพริกอะ
ใหม่
บ่ใหม่เนาะ เฮาคนไปเรื่อยตัว
เอาคนนี่แหละ
ใช่แม่นี่ยูทูบเบอร์นี่ก็เลย
ใช่เร็วดิ
โอ้ย
ใช่มันดูตัดออก
เนาะ เอาละบัดนี้หม้อเริ่มไหม้แล้วพี่น้อง หนูเบิ่งพี่น้อง เบิ่งหนู ป๊าด ถาดใหญ่ๆเลยพี่น้องมื้อนี้ นี่มื้อนี้ทีมงานเฮามากันครบแล้วครับ เกือบครบแล้วไปครับพี่น้อง กับบ่ทันครบปานใด เอาลงเลย หนูจังหวัดตากกับหนูศรีสะเกษปนกันครับพี่น้อง
หนูตาเหนือ
หนูเหนือกับอีสานใต้เนาะ เออ เจอกัน คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ใส่กระทะบ่ได้ครับมื้อนี้ เพราะว่าหนูหลายครับผม หนูหลายแต่ว่าผักเฮาก็หลายคือกันครับมื้อนี้ คั่วหนู สูตรใหม่ครับพี่น้อง สูตรทางบ้านบ่าวหมีพุ้นล่ะมื้อนี้ แต่ว่าจะให้เชฟยินเฮ็ดให้กิน เชฟหน่อยบอกว่าคั่วหนูแนวไหนใส่ผักอีตู่ ซั่นว่าลองเบิ่งซั่นครับ เนี่ยลองกินเบิ่งครับ ใส่ผักอีตู่ก็แซ่บคือกัน
แก๊สเบิดหรือเปล่า
แก๊สบ่เบิดหรอกครับ
มันเย็น
เพราะหนูเฮาแช่เย็นมาเนาะ มัน
เนี่ย
ก็เอาน้ำล้างครก น้ำในกาใส่ครก
ใช้กา
นี่
โอ้
กาน้ำร้อนนี่ต้ม
กา
ละ พอเนาะ
นะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันนะครับ
คนละยศอยู่ใช่
คือเก่าคือเดิมแล้วพี่น้อง คันผู้ใดมักคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจบ่าวหมีนำครับ พร้อมกับอย่าลืมครับ ติดตามให้เชฟหน่อยนำครับพี่น้อง ชื่อช่องหยังครับ
บ่าวหน่อยสายลุยครับผม
บ่าวหน่อยสายลุย ยูทูบบ่ เฮ้ยหยัง
ยูทูบครับ
ยูทูบครับผม ฝากติดตามนำนะครับพี่น้อง น้ำล้างครกครับผม ใส่ลงไป ผู้ใดเนาะบัดนี้
โอ้ อันนึงเป็นก้อนอันนี้เลยวะ
ฝาปิดก่อน ท่านละลายเลย
ฝาปิด
บ่มีฝา
เดี๋ยวไปหาฝาให้เชฟก่อนครับ
นี่ไง
ไม่ใช่ มันมีฝาอยู่
ฝาพลาสติก
ฝาไปไหนวะ นี่ฝาอยู่นี่
จัดการเลยจ้ะ
อันนั้นมัน
พี่น้อง หลังจากที่เราปิดฝาไปสักพักหนึ่ง เราก็มาเปิดคนเบิ่งครับผม เปิดคนจักหน่อยครับ เดี๋ยวมันสิไหม้ก้นเนาะ สิไหม้ก้นหม้อ <laughs> ไทยมี
ถ่ายเร็ว ถ่ายยังโดนแท้ เฮ็ดคลิปสั้นแล้ว
เนาะ
คนเบื่อ
เฮ็ดคลิปยาวให้พี่น้องเขาเบิ่งนำตั๊ว
พวกคลิปยาวเขาขี้คร้านเบิ่งเนาะ
อ่ะ รอให้หนูสุกครับ จั่งเฮาจั่งค่อยมาปรุงเนาะครับพี่น้อง ปิดฝาไว้
ลุยสกอต
พี่น้องมานี่ เรียบร้อยแล้วครับ ตักใส่จานเรียบร้อยครับผม อาวุธพร้อมครับพี่น้อง มา ตักใส่จานเรียบร้อยครับผม เอา ผู้ใดสิมาชิมให้เบิ่งนี่มา ชิม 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 ใครจะเป็นคนชิม เปิดไหม ชิม ชิม ชิมให้พี่น้องเขาเบิ่งแหน่ แซ่บบ่แซ่บอะไร เอา เอา เร็ว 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 ชิม เอา ชิม ชิม ชิม
ผมชิมเองก็ได้
เออ ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง คั่วหนูครับผม คั่วหนูแซ่บๆกับทีมงานครับผม อ้าว เป็นไงครับ คนแรก
ไม่สุดยอด
อร่อยมากครับ อร่อยมากครับ ทางนี้ คำใหญ่ๆเลย เป็นไง เออ หนูเลย ใหญ่ไหมล่ะ แซ่บครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็มักคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจบ่าวหมีนะครับ อ่ะ น้องอ้นเฮาชิมได้จักหน่อยครับผม
หายหวานเลย
บ่หวานเลยบัดนี้
เป็นไง แซ่บ อ้าว ตุ้ย มา ชิม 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 ชิมมึง ชิมไปทุกคนนะ ชิมทุกคนเลย
กินฮอดน้ำมันน้ำมัน
เออ นี่เชฟตุ้ยของเฮาครับผม นานๆมาทีนึงครับ เป็นไงครับ แซ่บครับผมพี่น้อง แซ่บๆร่วมกันครับพี่น้อง มานี่ ปิดคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม แซ่บกับทีมงานนะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวหมีนำนะครับพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม